วันนี้เรามาศึกษากันเรื่อง วิธีที่จะมีความสุขจากเรื่องรอบๆตัว เรื่องนี้จริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราเองมีความสุข ใจดีใจผ่องใสความสุขก็จะเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดใจเศร้าหมองก็จะห่อเหี่ยวทดท้อกังวลวิตกแล้วก็ไม่มีความสุข งั้นสรุปคืออยู่ที่ใจ แต่ว่าพอดูต่อแล้วทำไงใจเราจะไปในทางที่ดีผ่องใสได้ ก็พบว่า อยู่ที่ความคิด ความคิดเนี่ยสิ่งที่เราคิดเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อใจ อันนี้อยู่ในหลักมรรคมีองค์8เลยนะเริ่มต้นสัมมาทิฏฐิเห็นถูกในเรื่องของใจ พอข้อที่2คือสัมมาสังกัปโป ดำริชอบ คิดถูกเห็นไหม เป็นเรื่องความคิดละที่จะส่งผลกระทบต่อใจของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมีความสุขจากเรื่องรอบๆตัวได้ต่อเมื่อเราคิดเป็น มีวิธีคิดในทางสร้างสรรค์คิดแล้วยกให้ใจสูงขึ้นให้ใจผ่องใส พอคิดถูกปั๊บเนี่ยใจเราก็ผ่องใสเพื่อผ่องใสผลก็คือมีความสุข เรื่องนี้มีตัวอย่าง ในครั้งพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งชื่อพระปุณณะเป็นชาวเมืองสุนาปรันตะ ภายหลังมีศรัทธาก็มาขอบวชพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถีเนี่ย แล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมไปเป็นปีก็ยังไม่บรรลุธรรม สำรวจแล้วพบว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเองไม่คุ้นกับสภาวะดินฟ้าอากาศพื้นที่อาหารเนี่ย เลยมาทูลลาพระพุทธเจ้าจะขอกลับไปบำเพ็ญสมณธรรม ที่เมืองสุนาปรันตระบ้านเกิด พระพุทธเจ้าก็บอก ปุณณะ เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าชาวเมืองสุนาปรันตระเนี่ยอยู่ไกลยังไม่ค่อยรู้จักพระพุทธศาสนานะและเป็นคนที่ใจคอค่อนข้างจะ โหดร้ายแรงเจออะไรไม่ชอบใจแล้วก็ลงไม้ลงมือกันทีเดียวนะ เห็นเธอบวชเป็นพระมาอย่างนี้เนี่ย เกิดไม่ชอบใจเดี๋ยวจะมีปัญหานะเธอจะทนไหวเหรอ พระปุณณะตอบกราบทูลตอบพระพุทธเจ้าว่าไหวพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าเลยถามต่อทดสอบดูก่อนว่าปุณณะ แล้วถ้าเกิดเขามาด่าลุมด่าเธอเธอจะว่าไง พระปุณณะตอบพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์ก็จะคิดว่าดีพระเจ้าค่ะ ยังดีกว่า เขาลงไม้ลงมือมาตบมาต่อยเอา พระพุทธเจ้าถามต่อว่า แล้วถ้าเกิดเขามาต่อยเธอเข้าจริงๆอ่ะเธอจะว่าไง พระปุณณะกราบทูลตอบพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์ก็จะคิดว่าดีพระพุทธเจ้าค่ะ ยังดีกว่าเขาเอาไม้ตะบองไม้ตะพดมาตีหัว มาทุบตีเรา พระพุทธเจ้าเลยถามต่อว่าก็แล้วถ้าเกิดเขาเอาไม้ตะพดมาตีเธอจริงๆอ่ะเธอจะว่าไง พระปุณณะตอบว่าข้าพระองค์ก็จะคิดว่า ก็ยังดีพระเจ้าค่ะ คือดีกว่าเขาเอาหอกมาหลามาแทง พระพุทธเจ้าเลยถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดเข้าหอกหลามาฆ่าเธอล่ะเธอจะว่าไงปุณณะ พระปุณณะกราบทูลตอบพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ก็จะคิดว่าดีพระเจ้าค่ะ เพราะคนบางคนอยากจะฆ่าตัวตายต้องไปหาอาวุธหาเครื่องไม้เครื่องมืออุตรุดวุ่นวายเราไม่ต้องทำอะไรอยู่มีคนจัดการให้เสร็จเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์เลยบอกว่าปุณณะเธอใช้ได้ คิดเป็น อย่างนี้อนุญาตให้ไปบำเพ็ญสมณธรรมที่เมืองสุนาปรันตระได้ พระปุณณะก็เลยเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่สุนาปรันตระ แล้วต่อมาไม่นานก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา แล้วพอคิดเป็นอย่างนี้นะปรากฏว่าไปเจอจริงๆเข้าเนี่ยไม่มีใครมาว่ามาด่ามาอะไรหรอก ด้วยถ้อยที ด้วยความคิดที่คิดเป็นใจผ่องใสอากับกิริยาทุกอย่างที่ออกมาก็โอเคเนี่ยทำให้ผู้คนที่พบปะเจอท่านก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาด้วยเนี่ยนอกจากไม่เจออันตรายแล้วยังสามารถช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเมืองสุนาปรันตระได้อีกเนี่ย เห็นไหม เราลองคิดดูสิเป็นเราทำได้ไหมถ้าเขามาด่าเราก็คิดว่าก็ดี ดีกว่าเขามาต่อยมาตบ ถึงแม้โดนคนต่อยคนตบเราคิดได้ไหมเอ่ยว่าดีกว่าโดนตะพด ถ้าโดนตะพดก็บอกว่า ยังดีกว่าโดนแทง ถึงแม้โดนแทงจนตายก็ยังคิดว่าก็ยังดีเนี่ย ถ้าใครคิดได้ขนาดนี้นะ จะมาว่าไม่มีปัญหาเลย อยู่ในทุกสภาวะแวดล้อมอย่างมีความสุขได้แน่นอนขนาดโดนเขาทุบโดนเขาต่อยโดนเขาแทงโดนเขาฆ่ายังคิดว่าก็ยังดีเนี่ย ไม่มีเกินกว่านี้ละจบละ อยู่ที่ว่าเราคิดได้ไหม ถ้าคิดได้แล้วก็เรามีความสุขในทุกภาวะได้แน่นอน นี่ตัวอย่างในประเทศจีนจากอินเดียมาดูจีนบ้างนะ ในจีนเนี่ย มีชายคนหนึ่งผู้เฒ่าคนหนึ่งนะชื่อผู้เฒ่าซ่าย เป็นคนที่เข้าใจความเป็นไปของโลกดีมากเลย เจออะไรดีๆก็ไม่ดีใจเกินไปเจอเรื่องร้ายๆก็ไม่เสียใจเกินไป มองทุกอย่างมันมีสองด้านเหรียญเหมือนเหรียญมีสองด้านเสมอ งั้นเป็นคนที่ใจค่อนข้างนิ่งๆแล้วก็อยู่อย่างสงบสุขสบายใจ มีอยู่วันหนึ่ง ม้าของผู้เฒ่าซ่ายเนี่ย มันเตลิดและหนีหายไป เพื่อนฝูงรู้ข่าวก็รีบมาปลอบใจเฒ่าซ่ายว่าอย่าไปเสียใจไปเลยนะช่างมันเถอะอะไรเงี้ย เฒ่าซ่ายบอกว่า ข้าพเจ้ากลับไม่รู้สึกเสียใจอะไรกับเรื่องนี้ เสียม้าไปตัวเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ เพื่อนๆที่มาปลอบก็เลยงงๆกลับไปผู้เฒ่าซ่ายไม่เห็นเสียใจเลยสบายๆบอกเสียม้าไปตัวอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ ไม่กี่วันผ่านไป ม้าผู้เฒ่าซ่ายมันวิ่งกลับมาบ้านเองมันคุ้นน่ะแถมไม่มาตัวเปล่านะ พา ม้าสาวฝีเท้าดีมาอีกตัวหนึ่งรูปร่างสวยงามมากเลยฝีเท้าดีมากเนี่ย เป็นเพื่อนกันกลับมา เพื่อนฝูงรู้ข่าวรีบมาแสดงความยินดีผู้เฒ่าซ่ายว่าโอ้โหได้ม้าฝีเท้าดี รูปร่างสง่างามมาอีกหนึ่งตัว พลิกล็อกอีกแล้ว ผู้เฒ่าซ่ายบอกว่า ไม่มีเรื่องอะไรที่น่าดีใจ ได้ม้ามาตัว ไม่แน่อาจจะเป็นคราเคราะห์ก็ได้ ม้าตัวนั้นเนี่ยรูปร่างดีมากวิ่งก็เร็วลูกชายผู้เฒ่าซ่ายเนี่ย รักมันมากเลยชอบขี่ไปเที่ยวเรื่อย แล้วมีอยู่วันหนึ่งด้วยความที่ขี่เร็วเกินไปเลยตกจากหลังม้ามาขาหัก เพื่อนฝูงผู้เฒ่าซ่ายรู้ข่าวรีบมาแสดงความเสียใจมาปลอบประโยน กับผู้เฒ่าซ่ายผู้เฒ่าซ่ายว่าไง บอกว่า ขาหักไปข้างเนี่ย พิการตลอดชีวิต ถึงที่สุดแล้วจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายยังตัดสินใจได้ยากยังไม่แน่หรอกพูดง่ายๆไม่มีอะไรต้องมานั่งเสียอกเสียใจ เพื่อนฝูงยิ่งงงอีกเพราะว่าขาหักลูกชายขาหักพิการตลอดชีวิตนะมันหนักหน่วงยิ่งกว่าเสียม้าหนึ่งตัวผู้เฒ่าซ่ายยังไม่เสียใจเลยบอกว่า จะเรื่องร้ายเรื่องดียังไม่รู้เลยเนี่ย ปรากฏว่าไม่กี่ปีหลังจากนั้นประเทศจีนเกิดการรบครั้งใหญ่กับชนชาติหูทางตอนเหนือของประเทศจีน ชายหนุ่มทั้งประเทศถูกเกณฑ์เป็นทหารหมดเลย แล้วสงครามนั้นรบกันยืดเยื้อยาวนานมากชายหนุ่มตายกันไปเยอะแยะมากมาย แต่ลูกชายเฒ่าซ่ายเนื่องจากขาหักพิการเลยไม่ต้องไปรบ สามารถผ่านชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านของตัวเองต่อไปได้ นี่ เราลองถามตัวเองสิ เราถ้าเกิดถึงคราวมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์เหมือนกับเสียม้าที่เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่ของเขาปัจจุบันบอกว่ารถหายไปคันเนี่ยรู้สึกยังไง จะทำใจได้อย่างผู้เฒ่าซ่ายไหม หรืออยู่ๆจับฉลากได้รถมาอีกคันนึงเนี่ยเราจะดีอกดีใจตื่นเต้นชโยโหหิ้วเลยหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับคนที่เป็นที่รักของเราเองต้องพิการตลอดชีวิตเนี่ยเรารู้สึกยังไง ถ้าได้ สิ่งที่ดีก็ไม่ถึงกับดีใจเกินไปถึงคราวเจอเรื่องร้ายๆก็มีวิธีคิดรักษาใจตัวเองได้ไม่ให้เศร้าโศกจนเกินไป รักษาใจให้กลางๆได้ ให้ใจผ่องใสเป็นนิจได้เหมือนผู้เฒ่าซ่าอย่างนี้แล้วก็ เราก็จะสามารถอยู่ในทุกสถานการณ์ได้อย่างมีความสุข มันอยู่ที่วิธีคิด คิดเป็นใจจะผ่องใส ไม่เศร้าโศกแล้วก็มีกำลังใจ ถ้าคิดไม่เป็นใจก็จะเศร้าหมองแล้วความทุกข์ก็จะมาเยือนคนเราเวลาเจอเรื่องหนักๆเข้ามานะ ไม่ใช่เรื่องปุ๊บปั๊บ รถหายของหายแต่เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อ จะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงินปัญหาสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ ความคิดกลุ้มก็จะเกิดขึ้นวิตกกังวลก็จะเกิดตามมาเอ๊ะจะเอาไงดีจะเอาไงดียิ่งคิดยิ่งกลุ้มยิ่งคิดยิ่งกลุ้มเนี่ยแล้วกังวล ใจก็เศร้าหมองไม่มีความสุข ถามว่าสถานการณ์อย่างนี้เราควรจะคิดยังไง จริงๆสิ่งที่เราควรทำคือว่าให้ไตร่ตรองให้ดีว่า เรื่องราวทั้งหมดมียังไงบ้าง แล้วเราควรจะทำอะไรบ้างในสถานการณ์นี้ที่เป็นประโยชน์ที่สุด คิดให้สุขุมรอบคอบอย่างดีเลยเนี่ย โดยมีเป้าไม่ใช่คิดเพื่อวนๆๆแล้วกังวลนะ เป้าคือว่าหาคำตอบไม่ได้ว่าเราควรทำอะไรบ้างในสถานการณ์อย่างนี้ ถึงจะเป็นประโยชน์ที่สุด ไตร่ตรองดีแล้วก็ให้ทำตามนั้น อย่าเสียเวลามาคิดกลุ้มเอาความคิดไปแก้ปัญหาแล้วก็เดินไปตามแนวทางที่ได้ไตร่ตรองอย่างดีแล้วนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่า do the best ทำให้ดีที่สุดแล้วสบายใจ ไม่จ่ออยู่กับเรื่องกลุ้มอยู่กับความกลุ้มแต่ว่าจ่ออยู่กับการแก้ปัญหาแล้วทำในสิ่งที่เราเองควรทำบอกทุกคนรอบตัวเองให้ทำอย่างนี้ด้วย ความกลุ้มจะลดลง แล้วก็การแก้ปัญหาจะเป็นไปได้อย่างดีมากขึ้นมากขึ้นและทุกอย่างก็จะโอเคมากขึ้นมากขึ้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านสรุปสั้นๆไว้อย่างนี้ว่า ปัญหามีแก้ไป งานเราก็ทำไปคือแก้ปัญหาก็แก้ไปแต่งานก็ต้องทำไปด้วยถ้ามัวแต่จมอยู่กับปัญหาแล้วงานการไม่ทำเดี๋ยวจะเกิดปัญหาใหม่ถมเข้ามาอีกเนี่ยงั้นปัญหามีแก้ไปงานเราก็ทำไป บุญเราก็สร้างไปเพราะต้องมีบุญถึงจะทำตัวช่วยให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปได้บุญเราต้องสร้างไป แล้วสมาธิก็นั่งไปทำให้ใจเรานิ่ง ปัญญาเกิดเพิ่มพูนขึ้นบุญก็เกิดมากขึ้นสามารถแก้ไขปัญหาได้ ทวนอีกครั้งนะ ปัญหามีก็แก้ไป งานเราก็ทำไป บุญเราก็สร้างไป สมาธิเราก็นั่งไป อย่างนี้แล้วก็ เราจะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างดีแล้วก็มีความสุข ในทุกๆสภาวะได้ เจริญพร